สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องรอบรู้อาเซียนค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้ teacher จะพาไปเรียนรู้อาเซียนนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆ เขียนวันที่เลยค่ะ เขียนตาม pattern นี้ได้เลยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสิบสี่ นะคะ ครั้งที่ สี่ ค่ะ ต่อมาให้เด็กๆ เขียนเลข หนึ่ง สอง สาม underline one line ปิดนะคะ เขียน topic T O P I C topic underline two line ตามด้วยเครื่องหมาย draw heart นะคะ ตาม pattern นี้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆ เขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปทำลับสมองกันเลยค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปทำลับสมองกันเลยค่ะ ลับสมองข้อที่หนึ่ง number one number one ครอบครัวเดียวมีใครบ้าง กอไก่ พ่อแม่ลูก ขอไข่ ปู่ย่า ตายาย ลุงป้าน้า ให้เด็กๆ เลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วตอบได้เลยนะคะ ลับสมองข้อที่สองค่ะ number two number two น้องสาวของแม่คือใคร กอไก่ป้า ขอไข่นะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วตอบได้เลยค่ะ ลับสมองข้อที่สามนะคะ number three number three ข้อใดคือหน้าที่สำคัญที่สุดของลูก กอไก่ทำอาหาร ขอไข่เรียนหนังสือ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วตอบได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะไปเฉลยลับสมองกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เฉลยลับสมองข้อที่หนึ่งค่ะ ครอบครัวเดียวมีใครบ้าง ตอบกอไก่ค่ะ มีพ่อแม่ลูก เด็กๆถูกกันไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เฉลยลับสมองข้อที่สองนะคะเด็กๆ น้องสาวของแม่คือใคร ตอบขอไข่ค่ะ คือน้านั่นเองค่ะ เด็กๆถูกไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เฉลยลับสมองข้อที่สามนะคะเด็กๆ ข้อใดคือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของลูก ตอบขอไข่ค่ะ เรียนหนังสือค่ะ หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเด็กๆ คือเรียนหนังสือนะคะ เด็กๆถูกกันกี่ข้อคะ ถูกทีพอยต์เลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้เราเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ใช้หนังสือเล่มนี้ค่ะ ให้เด็กๆเปิดหน้า ยี่สิบเก้า นะคะ เปิดเจอแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ ทีเชอร์ขอทบทวน แผนผังครอบครัวให้เด็กๆก่อนนะคะ ครอบครัวเป็นการรวมตัวของบุคคลที่มีความรักความผูกพัน มีปฏิสัมพันธ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ครอบครัวเป็นสถาบันสังคมที่เล็กที่สุดแต่สำคัญที่สุดนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามาทบทวนแผนผังครอบครัวกันดีกว่าค่ะ แผนผังครอบครัวเรามาดูสมาชิกในครอบครัวมีใครบ้างคะ มีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา คุณพ่อ คุณแม่ และก็ลูกๆ ใช่ไหมคะ เหมือนครอบครัวของเราเลยใช่ไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนเรื่องอาเซียนค่ะ อาเซียนคือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ โดยการจัดตั้งในครั้งแรกมีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมร่วมมือในเรื่องสันติภาพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม บนพื้นฐานความเท่าเทียมกันค่ะเด็กๆ อาเซียนนะคะได้ก่อตั้งขึ้นโดยปริญญากรุงเทพค่ะ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ วันอาเซียน อาเซียนเดย์ ให้วันที่ แปด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันอาเซียนนะคะเด็กๆ ประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ในปัจจุบันสมาชิกอาเซียนรวม สิบ ประเทศได้แก่ ไทย พม่า มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม ลาว กัมพูชา และบรูไนค่ะ สมาชิกอาเซียนมีทั้งหมด สิบ ประเทศนะคะเด็กๆ เสาหลักอาเซียน เสาหลักอาเซียนคือความร่วมมือหลักของกลุ่มสมาชิกอาเซียน ที่จะช่วยหล่อหลอมทุกประเทศอาเซียนให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีความแข็งแกร่งและแข็งแรง สามารถแข่งขันในทุกๆด้านกับภูมิภาคอื่นๆได้ค่ะ นี่คือสามเสาหลักอาเซียนนะคะเด็กๆ ภาษาอาเซียน ภาษาทางราชการที่ใช้ในการติดต่อประสานงานระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน คือภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ คำขวัญอาเซียน หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ หนึ่งประชาคม One Vision One Identity One Community นะคะ เพลงประจำอาเซียนคือเพลง The ASEAN Way ค่ะเด็กๆ สัญลักษณ์อาเซียน คือรวงข้าวสีเหลือง สิบ ต้นนะคะ หมายถึงอาเซียนที่ผูกพันกันอย่างมีมิตรภาพและเป็นหนึ่งเดียวกัน สีเหลืองหมายถึงความรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและการมีพลวัต สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคงค่ะ เด็กคะ ต่อไป teacher จะพาไปรู้จักคำทักทายประเทศอาเซียน สิบ ประเทศค่ะ คำทักทายอาเซียนนะคะ ประเทศไทยคือสวัสดี ประเทศบรูไน Selamat datang ค่ะเด็กๆ คำทักทายกัมพูชานะคะ សួស្តី ประเทศอินโดนีเซีย Selamat siang ค่ะเด็กๆ คำทักทายประเทศลาว สบายดีค่ะ คำทักทายมาเลเซีย Selamat datang ค่ะ คำทักทายประเทศพม่า มิงกาลาบาค่ะ คำทักทายฟิลิปปินส์ Kumusta ค่ะเด็กๆ คำทักทายประเทศสิงคโปร์ 你好 คำทักทายเวียดนาม Xin chào ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักคำทักทายทั้ง สิบ ประเทศแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูนิทานอาเซียนกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะไปผจญภัยด้วยกัน ไปในดินแดนที่เรียกว่าบ้านอาเซียน หรือประชาคมอาเซียนนั่นเอง
แล้วประชาคมอาเซียนคืออะไรเหรอครับ
ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน เราต้องเข้าไปดูข้างในกันเลย สมาคมประชาชาติ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน ก่อตั้งขึ้นในวันที่ แปด สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ประชาคมอาเซียนคือ สิบ ประเทศรวมตัวกันเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับทุกคน การรวมตัวครั้งนี้ทำให้เราแข็งแกร่ง ทำประโยชน์ได้มากกว่าประเทศเดียว ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เริ่มแรกเพื่อสร้างสันติภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความมั่นคงทางการเมือง และความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ปัจจุบันอาเซียนมีทั้งหมด สิบ ประเทศ ซึ่งเรียงตามลำดับการเข้าร่วมดังนี้ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไน เวียดนาม พม่า ลาว และกัมพูชา ต่อไปเราจะไปในดินแดนที่เรียกว่า บ้านอาเซียน ไปเยี่ยมชมกับ สิบ ประเทศอาเซียน เอาละทุกคนพร้อมไหม
ประเทศไทย ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศบรูไนดารุสสลาม ประเทศเวียดนาม ประเทศพม่า ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา
ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงบ้านของอาเซียนได้นั้น ต้องผ่านสามประตูหลักนี้ก่อน ประตูที่หนึ่ง ประตูประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน เข้าไปดูกันเลย ประตูนี้เป็นประตูแห่งสันติสุข สิบประเทศร่วมมือกันเพื่อสร้างความปลอดภัยในภูมิภาค ร่วมมือกันเพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้าย โจรสลัด และยาเสพติดที่จะเข้ามาทำลายประเทศของเรา ร่วมมือกันเพื่อสร้างสันติสุข สมาชิกอาเซียนจะไม่สู้รบกัน ทำให้เราอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข และเมื่อมีความสงบสุขแล้ว ความเจริญรุ่งเรืองก็จะตามมา ประตูนี้เป็นประตูประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เข้าไปดูกันเลย ประเทศในอาเซียนได้ได้รับประโยชน์จากความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ จะมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนมากขึ้น ธุรกิจจะขยายตัวสร้างงานและโอกาสให้กับประชาชน และในวันข้างหน้าเมื่อเด็กๆโตขึ้น ก็จะสามารถเลือกทำงานในประเทศใดประเทศหนึ่งในอาเซียนได้ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกร นักธุรกิจ หรือพยาบาลก็สามารถทำงานในประเทศใดก็ได้ในอาเซียน ขณะเดียวกัน ด้านเกษตรกรรมก็มีความเจริญก้าวหน้า มีเทคโนโลยีทางการเกษตรที่ทันสมัย ทำให้เกษตรกรทำงานได้ง่ายและได้ผลผลิตมากขึ้น สามารถส่งออกข้าวไปยังต่างประเทศได้ เกษตรกรก็จะได้รับผลประโยชน์เช่นเดียวกับอาชีพอื่นๆ คุณภาพชีวิตของเราก็จะดีขึ้น จะมีถนนและระบบคมนาคมที่ดีขึ้น สามารถเข้าถึงระบบสื่อสารที่ทันสมัย ทำให้เราติดต่อกันเองในโลกภายนอกได้อย่างรวดเร็ว และการร่วมมือด้านพลังงานไฟฟ้า ให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน และเราก็มาถึงประตูสุดท้ายกันแล้ว คือประตูประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน มีใครรู้บ้างว่ารัฐบาลทำอย่างไรเกี่ยวกับประตูนี้ รัฐบาลของแต่ละประเทศจะต้องทำงานหนักเพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รัฐโดยการสนับสนุนร่วมมือกันในการรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเมื่อเกิดภัยพิบัติหรือมหันตภัย ร่วมมือกันต่อสู้โรคร้าย สนับสนุนให้สมาชิกในประชาคมอาเซียนรู้จักกัน เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และเข้าใจในวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศ รวมไปถึงการส่งเสริมร่วมมือกันสร้างความแข็งแกร่งให้กับครอบครัว ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประตูหลักทั้งสามของอาเซียนกันไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของอาเซียนกันแล้ว
พวกเราอายุน้อยไปหรือเปล่าคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียน พวกเราอายุน้อยไปหรือเปล่าคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียน
ไม่มีใครเด็กเกินไปหรอก พวกเธอเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆก่อน ภาคภูมิใจกับการเป็นประชาชนของอาเซียน เตรียมความพร้อมโดยการตั้งใจเรียนหนังสือ เพื่อที่จะได้มีอาชีพที่ดี และเป็นประชาชนที่ดีของอาเซียนอีกด้วย ทุกคนพร้อมหรือยังที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกประชาคมอาเซียน แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยัง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เข้าใจอาเซียนมากขึ้นนะคะ สรุปอาเซียน อาเซียนหมายถึงสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีประเทศสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ ได้แก่ กัมพูชา ไทย บรูไน พม่า ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ และอินโดนีเซียค่ะ จุดประสงค์ของอาเซียนก็คือเพื่อส่งเสริมและร่วมมือในเรื่องสันติภาพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ สังคมวัฒนธรรม บนพื้นฐานความเท่าเทียมกันนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ วันนี้ teacher มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำค่ะ จงบอกคำทักทายประเทศต่อไปนี้ หนึ่ง ประเทศฟิลิปปินส์ สอง ประเทศสิงคโปร์ สาม ประเทศกัมพูชา ให้เด็กๆตอบคำทักทายหลังเครื่องหมายดอฮาร์ทได้เลยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว เด็กๆก็ได้เข้าใจอาเซียนมากยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ